สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาของงวดประจำวันจันทร์ที่8ได้อพี่น้องนะครับ ของ7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับ ได้พิจารณา แนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้อง เหมือนเดิมเช่นเคยคือเก่าพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับต่อไปนี้พ่อใจดี สิออกเดินทาง ตามหาแนวทางดีๆเอามาฝากพี่ฝากน้องทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ ของรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับสิเริ่มทำการตั้งแต่วันอังคารพี่น้องนะครับ เริ่มทำการตั้งแต่วันอังคาร นะครับสิไปหาแนวทางดีๆมาฝากพี่ตอนน้องให้ได้พี่น้อง อาจารย์ได้ดังๆอาจารย์ได้เก่งๆพอใจดีเสียมานำเสนอพี่เสนอน้องได้เบิ่งกัน เนาะพี่น้องเนาะสำหรับรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ มื้อนี้พอใจดีสิพา ไปตามแนวทางของ7สำนัก7อาจารย์กับลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวพอใจดีใส่วันที่จักน้อยนึงนะครับเพื่อ กันลืม วันที่8กันยาพี่น้องนะครับเนาะ วันที่8กันยาเด้อ อย่าลืมพี่น้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจพ่อใจดี นะครับ พ่อใจดีก็ขอขอบคุณพี่น้องที่อยู่นำกันมาตลอดให้ความไว้วางใจนะครับ บ่เคยปะบ่เคยปล่อยบ่เคยถิ่มนะครับแม้นสิเข้าแม้นสิหลุดพี่น้องนะครับนี่คือความจริงใจนะครับ ความจริงใจของสมาชิก FC ที่บ่ถิ่มพ่อใจดีนะครับพ่อใจดีก็ขอบคุณหลายๆนะครับสิ่งใดดีๆนะครับเนาะ พ่อใจดีเสียมานำเสนอพี่เสนอน้องให้มากที่สุดพี่น้อง ครับลาวพัฒนาชุดเต็มของปู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาชุดเต็มเด้อ ลาว พัฒนา นะครับลาวพัฒนาชุดเต็ม นะครับ ชุดเต็มของปู่อุดรเด้อ ปู่อุดรพี่น้อง เพิ่นให้ตัวใดมาก็ต้องไปให้ตัวนั้นนะพี่น้อง ไม่มีการไปดัดแปลง นะครับบ่มีการดัดแปลงนะครับเนาะ บ่มีการดัดแปลงเด็ดขาดพี่น้องมาตัวไหนให้ตัวนั้น นะครับวิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างเด้อ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องของปู่อุดรพี่น้องมักบ่มักชอบบ่ชอบเนาะ อยู่กับพี่กับน้องก็แล้วกัน นะครับพอจะดีก็นำเสนอพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ ปู่อุดรพี่น้องนะครับ0 2พี่น้องนี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องสวยงามเด้พี่น้องพอจะดีว่าสวยงามคือสวยงามเด้ นะครับ สวยงามอยู่เด้อของปู่อุดรพี่น้อง0กับ2นี่สวยงามอยู่นะ ครับไม่ขี้ริ้วขี้เลเด้อพี่น้องงวดนี้ไม่ขี้ริ้วขี้เล นะครับบ่ขี้ริ้วขี้เลดอก สวยสดงดงามอยู่ นะครับ คือว่าแนวทางพี่น้องแนวทางแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเนี่ยเพิ่นเรียนมาบ่คือกันพี่น้อง ของไผของมันเนาะสูตรไผสูตรมันคือว่าน่ะพี่น้องนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ บ่คือกันเด้พี่น้องนะครับบ่คือกันเลย นะครับ อิหยังก็สร้างพี่น้องสูตรไผสูตรมัน ครูบาอาจารย์แต่ละสำนักนี่พี่น้องบ่คือกันเด้ นะครับไม่เหมือนกันเด้อ พี่น้องจะคิดว่าเรียนอันเดียวกันนะบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ คนละสูตรจริงๆนะพี่น้อง คนละสูตรเด้อ นะครับ คนละสูตรจริงๆเด้อ แนวทางปู่อุดรหนึ่งงวดนี้มาดีเด้อพี่น้องเด้องวดนี้มาดีเด้อ ปู่อุดรมาดีงวดนี้ สวยเลย0กับ2หุ้นจะอยู่ต่ำๆการซื้อขายการเท หลักทรัพย์เนาะ ของลาวพัฒนาไม่หนีไกลพี่น้องนะครับ การเท ตลาดหุ้นของเขา น่าจะไม่ไกล นะครับ จับคู่พี่น้องจับคู่ของปู่อุดรเนาะ0 3 0 4 0 5 0 6สวยงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อของปู่นี่สวยงามอยู่เด้อ สวยงามมากเด้อ ชุดที่สอง 2 0 2 1 2 3 2 4นี่พี่น้องสวยงามอยู่เลยพี่น้องเด้อ สวยงามอยู่นะครับ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยของปู่ อุดรงวดนี้เด้อ สวยงามอยู่เลยพี่น้องเด้อ น่าติดตามน่าลงทุน นะครับ ของปู่อุดร นะครับ พี่น้อง อย่าลืม แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่อุดรด้วยพี่น้องเด้อน่ารุ้นที่สุดงวดนี้นะครับให้พี่น้องจับตาเบิ่งปู่อุดรงวดดีเด้อ วันที่8 กันยายน 2568พี่น้องลาวพัฒนาชุดเต็มปู่อุดรวิ่งบนล่าง0กับ2เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่2ตัว03 04 05 06พี่น้อง20 21 23 24พี่น้อง พี่น้องครับแคปหน้าจอแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเด้อ ให้กำลังใจปู่อุดรเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้องเพิ่นอุตส่าห์ตั้งจิตตั้งใจเอาแนวทางมาฝากเฮากดให้เพิ่นบ่เมื่อยบ่หิวหรอกพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้นำให้รวยนะครับขอให้โชคดีตลอดไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ